มิว นิษฐาเปิดคลิปซึ้ง คลิปแรกของลูกสาว เซน สุดปลื้มอุ้มน้องมารินไม่ห่าง มิว นิษฐานางเอกสาว ขึ้นแทนคุณแม่ป้ายแดงเต็มตัว หลังจากคลอดน้องมาริน คลอดเองแบบธรรมชาติ ลิ้มรสความเป็นคุณแม่แบบเต็มๆครั้งแรกค่ะ เผยภาพแรกแบบสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ เรียกว่าบรรยากาศอบอุ่นมากๆ และล่าสุดนะคะ เจ้าตัวก็ยังได้โพสต์คลิปแรกของลูกสาวด้วยค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นคลิปตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตั้งท้อง จนถึงนาทีที่เข้าห้องคลอดเลยทีเดียวค่ะ โดยไฮโซเซนนะคะ สักคุณสามีเนี่ยก็คอยอยู่เคียงข้างไม่ห่าง สุดปลื้มเลยทีเดียวอุ้มลูกสาวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยังยิ้มไม่หยุดด้วยล่ะค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะคะ เอ็นดูความน่ารักของน้องมาริน และยินดีกับครอบครัวในการต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ